เก็บได้เก็บได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นออกสีสีจังซี่ล่ะก็สิเก็บได้เนาะค่ะเนาะก็มี
เจ็ด แปด
อ่าสวัสดีจ้าค่ะน้องกิบเต็มกับมาหอดแล้วเนาะค่ะเนาะมึงนึงป่าลงไปนู่นไป อ่า ส่งน้องงัวไปหางัวฝูงใหญ่พื้นเนาะ ป่ากำลังจะขึ้นมาเมื่อกี้ก็มาเจอน้องกินเต็มเลยมารออยู่สวนเนาะจ้ะเนาะ นี่ค่ะรออยู่กับน้องแต้วแววขี้ดื้อนี่แหละนะ
แอบเล่นนิดหนึ่ง
นั่น แอบเล่นนิดนึงโอ้ก็แอบเล่นกันน้องแต้วแววนิดนึงเขาวะ นี่ค่ะน้องแต้วแวว เพิ่นกับว่าอ่ากินหญ้าไต่ห่มเผาของเขาเองค่ะ บรรยากาศกะนี่แหละคือคือแล้วเราจะไปไหนกันต่อ
ไหนอ่ะ
เราก็จะไปเลาะสวนตัวสิสวนสวนเราจะไม่ได้เลาะเลย
อืม
หลายวันละให้ให้น้องกินกินเต็มมาเนี่ยไหนไหนได้อะไรมา
ไม่มี
ไหนดูสิ
ไม่มี
ป้าไปส่งน้องงัวอยู่ข้างล่างแป๊บเดียวน้องกินเต็มแอบไปหยังให้ท่านผู้ชมเบิ่งก่อนสิป้าว่าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งอยู่อ้าวอะไรนี่มาอยู่ใกล้ๆสิจ้า
ไม่
ไปแอบเก็บมะเขือเทศป่ามาแล้วจ้าสิไปตำส้มตำมื้อแรงเนาะค่ะเนาะน้องกินเต็มอดใจบ่ไหวเห็นมะเขือเทศสุกฝ่าวเก็บก่อนป่าเลยมาบ่ทัน เดี๋ยวเฮาก็สิไปรอเบิ่งมะเขือเทศเฮาเนาะค่ะเนาะอ่าหน่วยเพิ่นหลายหลายเนาะค่ะ
หมดแล้ว
แต่ว่าหน่วยพันสุกหลายเฮาไปเบิ่งหน่วยที่บ่ทันสุกนะน้องกินเต็ม
เนี่ย
อันนี้หน่วยสุกมันสวยเนาะสวยเนาะไหนสวยบ่
ได้หยิบออกมาให้ดู
อ่ะหยิบมาหยิบมาดูซิมันสวยไหม อ่ะ
ก็แววอยากกินเลย
อืม แววๆก็อยากกินนึกว่าของกินได้สิ อ่า
ลูกผมจะแนะนำของลูกนี้แดงมาก
เออไหนดูซิป้าเห็นแล้วเมื่อเช้าป้ารอเก็บพร้อมน้องกินเต็มมาดูดิใกล้ๆโอ้สวยมากเลยค่ะ
นี่เอาออกมาให้ดูแบบ
อ่ะเอามาให้ดูโอเค นี่ค่ะ มื้อแรงเขาจะไปทำส้มตำแล้วจ้ะเนาะ
อันนี้ได้ไหมถามก่อน
อ่าได้อันนี้มันแก่แล้วเอามาอ่านั่นแหละ
มีแต่แดงๆ
เออมีแต่สวยๆเลย เดี๋ยวเราเหลือกินแล้วก็เก็บไปขายได้เนาะ เอาเก็บมาเก็บมาเอาเก็บใส่ถุงเราจะพาไปเลาะ เมืองมะเขือเทศเฮาเนาะค่ะเนาะ
โอ้ย
ค่ะ แล้วก็ผักปลูกไม้เฮาแน่เนาะค่ะ
เดี๋ยวน้องกินเต็มรับให้ดูหนึ่
อ่ะได้กินไว้
ง
อ่า
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
เก้าลูก อ่าไปเราไปดูกันว่า ยังหลายบ่มะเขือเทศเฮาเนาะค่ะเนาะ
หยิบเงียบไว้
โอ้เราจะแอบไปเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะ ค่ะเราก็เต็มแอบไปก่อนได้ป่ะก็แอบไปที่ที่หลัง เพราะว่าเพิ่นสิแล่นในกลเนาะค่ะเนาะแล้วก็ไปอันนี้ ยำอันนี้แป้งผักเฮา
อืม
อ่าสองปวนนี่เนาะค่ะเนาะเจ้ากาแฟก็เจ้าโอเลี้ยงนี่ค่ะ
อืม เจ้าไม่รู้ไหม
จอมซนจริงๆเลย เจ้าจะไม่โลบอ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 ซนแล้วเจ้าไม่โลบอหูเรื่อง
อืม
อ่ะเอาเนาะไป
เพียงแค่เสียงนั้นเขาก็จะหนี
ใช่ใช่แล้วเสียงดังเขาก็ไปเลยเหรอเจ้าไม่รู้อ่ะ
ที่ไปอ่ะเขาจุดพลุ
อ่ะเอาไปเลยไปไปเลยเดี๋ยวไปป้าตามไป อ่ะนี่ค่ะให้น้องแต้แววกับแม่เพิ่นกินหญ้าถาอยู่หลังสวนเผาเขาเองเนาะค่ะเนาะ
โอ้โห
นี่ค่ะอันนี้แม่แต้แววค่ะแม่น้อยเพิ่นนั่นเอ้ยเจียวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็แต้วแววจอมโซนนี่ค่ะกินหญ้าอยู่นี่ค่ะเนาะ อ่าส่วนนู่นเอ้ยเอ้ยแววเพิ่น แล้วก็ พี่โตโต้นะคะพี่โตโต้เพิ่นก็ อ่าเอามาไว้หลังสวนเผาเขากันเนาะเพิ่นมีหมู มื้อนี้เพิ่นเลยบ่ห้องเนาะค่ะเนาะ อ่าเพิ่นอยู่กับน้องควายเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะเพิ่นเลยบ่ห้อง ค่ะไปน้องกิ๊บเต็มไปกันเลยค่ะไปแล้วค่ะไปเบิ่งมะเขือเทศซะหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะกับแปลงผักเขาว่า อ่าเป็นจังไดแน่เนาะจ้ะเนาะค่ะไปเต็มสิพาไปเบิ่ง แปลงผักของเราแล้วก็มะเขือเทศเนาะค่ะเนาะ
น้องจะเป็นเก็บมา
ค่ะ อ่าแอบเก็บก่อนปะอ่าลงมาทางนี้ลงทางนี้จ้ะเร็วๆเดี๋ยวท้องปวนมา เราต้องรีบทำเวลาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสองปวนมาเราสิมุนเบิดเนาะค่ะ นี่ค่ะ
นี่ประเทศเรา
นี่ค่ะ
ถ้าคิด
นี่ค่ะอันนี้หอมเฮาเนาะค่ะเนาะ หอมปลูกใหม่
ไอ้บุกใหม่
อันนี้คือขึ้นชัยกำลังแต่ออกเนาะค่ะเนาะเล็กๆค่ะกำลังแต่ออกแทงนอนะจ๊ะ
เนี่ยตรงนี้น้องจะเต็มเห็นแบบแดงแจ๊ด
ไหน เหรอ โอ้เนี่ยปะยางตะปุ่นเบิ้ง ยางตะปุ่นทั้งนั้นทั้งนั้น นะทางนี้ทางนี้ทางเดินง่ายๆนี่จ้ะจ้ะ
เอา
เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมเบิ่งกับมะเขือเทศเฮาก่อน นี่ค่ะมะเขือเทศเฮานี่ค่ะกระปลูกบ่หลายมากหรอกค่ะแต่ว่าหน่วยเป็นดกอยู่แล้วค่ะเนาะนี่ค่ะ มะเขือเทศเราปลูกพอได้กินค่ะเหลือกินกับขายเนาะค่ะเนาะค่ะ
น้องจะเต็มจะถามว่ามันดีได้ไหม
บาย ไหน ไม่ได้จ้ะเดี๋ยวให้มันแก่ๆก่อนนะจ๊ะ นี่ค่ะเต็มเป็นจะเก็บแล้วให้แก่จัดๆก่อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ยังเก็บเนาะค่ะ สวยเนาะค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศของเรา เนาะนี่ค่ะสวยๆเลยค่ะ ค่ะ ค่ะด้วยหน่อยๆเพื่อกันหลายๆเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะดกๆเลยค่ะ พอได้กินได้ขายอยู่เนาะค่ะเนาะค่ะ ไป อันนี้ต้นกล้วยยายเพิ่งตัดไหมบ่นี่ค่ะกล้วยไข่พัตตะบองยายก็เพิ่งตัดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ไป ไปดูของบนอีกยังมีอีกเนาะค่ะเนาะค่ะ ยังมีอีก นี่ค่ะอันนี้ก็คือ ต้นหอมที่เขาปลูกไว้เนาะค่ะเนาะหอมแบงเนาะค่ะนี่ค่ะกำลังงามเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะได้เก็บไปทันใดเพิ่นพันใหญ่ อ่าโตพอได้เก็บเนาะค่ะเนาะนี่สวยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ขึ้นดีดีเนาะค่ะงวดนี้ อ่า ปลูกอีกอ่าไว้วางหันนะคะบ้านขึ้นอยู่เนาะค่ะเนาะคุณ ใส่สิเป็นหอมใหม่เนาะจ้ะนี่ค่ะนั่นนี่กวางตุงค่ะกำลังสวยเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ อันนี้กับผักกาดหอม ค่ะ เพิ่นได้ออกกันเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะผักกระโปก ปนกับผักชีเนาะค่ะกำลังออกเล็กๆเนาะค่ะเนาะผักกาดหอม ผักกาดเขียว ค่ะแล้วก็ อ่าผักกาด อ่า คันสมเนาะค่ะเนาะผักกาดติดหมีเข้ามาเนาะค่ะเนาะผักคะน้าเนาะค่ะนี่ค่ะ ผักกาดคันสมเนาะค่ะเนาะกำลังออกค่ะสวยๆเลยจ้ะ
นี่ได้ไหม
นี่ผักคะน้าของเฮากันนี่ค่ะก็ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะประมาณนี้ใหญ่ เอาได้จ้าลูกนั้นได้อยู่เก็บเลยอ่ะ กะกะเฮาบ่มียาเนาะค่ะเนาะกะ
ได้
มีแมงเจาะแน่ยังแน่กะธรรมดาเนาะจ้ะเนาะนี่ค่ะ
บางครั้งก็ไม่สมบูรณ์เป็นรูปเล็ก
เออ เดี๋ยวเก็บแค่นี้ก่อนบ่บ่เพราะว่า เอาไว้แก่ๆเดี๋ยวเรามาเก็บใหม่มือหลังน้องน้องเก็บเต็มเนาะ
ๆอืม
อันนี้ก็แก่แล้วนี่ค่ะไก่ๆสิเก็บได้เก็บได้เนาะค่ะเนาะเพิ่นเพิ่นออกสีๆจังซี่ล่ะ ก็สิเก็บได้เนาะค่ะเนาะก็มี อ่าลายอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวไปเก็บเก็บมือหลังละกันค่ะเดี๋ยวเฮาก็สิเราไปเบิ่งน้อง งัวน้องควายอีกเนาะค่ะเนาะเพราะว่า
อ้าว
ไก่ทำแล้วเนาะค่ะ
เจ้ากาแฟมาแล้ว
เพิ่นสิได้เข้าคอกเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
แต่เจ้ากาแฟอยู่ข้างล่าง
แล้ว ไป
เนี่ยเต้าเลี้ยง
ก็พามาเบิ่งแค่นี้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งน้องแต้วแววเฮาต่อเนาะจ้ะ เดี๋ยวมือหลังมีเวลาเดี๋ยวสิพามาเบิ่งเต็มๆเนาะค่ะเนาะว่ามันมีอย่างอีกหลายอยู่ในสวนเฮานี่เนาะค่ะเนาะ
นู่น
มีฟักทองแน่แตงกวาแน่ก็ยังอีกเยอะเนาะค่ะเนาะเฮาต้องรีบออกจากสวนก่อนเพราะว่า
กินน้ำอยู่ นู่น
สองปวนมาแล้ว
ไม่ใช่หนู
โอ้หนูเหรอ มาต้องแอบมาเนาะค่ะมางันมุนมัดแท้ๆเนาะค่ะ ไปไปเลยนั่นไปขาบไปยังมาอีกเลยนั่น ไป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 น้องกิ๊บเต้ไปไปออกไปหาน้องเต้เอาก่อนดีกว่าเดี๋ยวสวนเฮาสิ อ่ามุนเบิดไปไปจ้ะไปก่อนเนาะค่ะเนาะไป ว่าสิเขาแป้งพักกับเขาไปได้เนาะค่ะเนาะเขาไปได้แป๊บเดียวเนาะค่ะเนาะ ว่าสิพาท่านผู้ชมไปเบิ่งพักของเฮาเนี่ย ค่ะมีหยังแหน่ใน ไปเบิ่งบักอึบักหยังเนาะแงเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เริ่มมีหน่วยหลายแล้วเนาะค่ะ สองปวนน้องกาแฟเดี๋ยวกาแฟก็จะโอเลี้ยงเนาะค่ะเนาะ กับเพิ่นก็ตามหน่อย ลงไปแล้วของกับมูลเบิดเนาะค่ะเนาะ ค่ะเสียดายของ นั่น น้องกิ๊บเต็มบากะเอฟกัดเสือกหัว กล้องไว้หาเพื่อกะลากไปทั่วทีบทั่วเด่น โอ้ยจะเป็นดื้อคักเนาะค่ะมาหน่อยของเฮานี่ค่ะ ขันอยู่บ้านก็ว่า ลักเกือบเนาะค่ะเนาะ ขาพระรองเถาเนาะค่ะเนาะ
กัดเชือก
อยู่หน้ากะกัดเสือกน้องกิ๊บเต็มบ่า
ดูตรงกลาง
มูลเบิดเนาะค่ะมึงติละเสือก ของกันเบิดน้องกิ๊บเต็มเนาะ อ่าอ่าเฮาคอยเก็บเร็วๆน้องงัวก็สิเขาขอกันเนาะค่ะเนาะพูนน้องงัว ก็เตรียมเขาขอกันแล้วเนาะค่ะเนาะน้องเต้วแววเพิ่นก็ เห็นน้องงัวเขาเพิ่นก็ มาถ่ายอยู่แถวนี้เนาะค่ะเนาะค่ะสิเขาขอคือกันเนาะจ้ะ นู่นค่ะน้องงัวเพิ่นกำลังเตรียมตัวเขาขอกแล้วค่ะเนาะนะคะ นี่ค่ะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาเต็มเลยค่ะเนาะนี่ค่ะ เตรียมตัวเข้าคอก กะสีค่ำมันเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะทยอยกันเขาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ค่ะ ไปแล้ว ค่ะ แต่แววของเฮากะเหมือนกัน นี่ค่ะเดี๋ยวแต่แววจอมจนกับเขาขอกนะคะเนาะ
ไม่มวนเชือกช่วยเลย
นี่ค่ะ แต่แววบ่มวนเสือกซอยเลยดอกกี่เต็มว่า นี่ค่ะ แห้งคำอากาศเย็นเพิ่นนี่กินหญ้าดีดีเนาะค่ะเนาะน้องน้องควายเฮาเนาะค่ะเนาะ
หญ้าอร่อย
นี่ค่ะ
มันมีโรค
นี่ค่ะ แต่แววก็จ้อมขี้ดื้อแล้วค่ะ กระสอบสิเลนแห้งก็ไม่มีคนอยากเล่นในเพิ่นแล้ว นี่ค่ะ แต่แววจอมซน วันนี้ครับเพิ่นเห็นน้องอันเนี้ยดอกบัวอยู่เนาะน้องกินเต็มน้องบัวไปไกลโผล่สีขานตามเพิ่น ค่ะนี่ค่ะ แต่แววของเฮา กินหญ้าย่างอร่อยอร่อยเลย นี่ค่ะ เนาะแต่แววเนาะ นี่ค่ะ แต่แววของเรา อีหลาไปนอนหนำคลองเลยเนาะ จ้ะ อันน้องกินเต็มเขามาจบคลิปกันดีกว่าเพื่อกะซอยป่าหมวนเสือกแล้วค่ะเนาะ อ่ะจบคลิปเร็วๆป่าสิพาไปไล่น้องควาย อ่ะไปลงน้ำค่ะก่อนจบคลิปฟังนั้นแล้วจ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพุทธเกษตรHomdin Channelเพื่อเป็นกำลังใจให้เราแบบคลิปใหม่ๆต่อไป
จ้าสวัสดีค่ะบ๊ายบายจ้า